ขอตัดลดร้อยละร้อยละหนึ่งครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่าน ประธานที่เคารพครับภราดร ปริศนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ ผมขอแปรยติตัดลดงบประมาณของ กระทรวงอุตสาหกรรมเอาไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขออภัยครับร้อยละหนึ่ง ด้วยเหตุผลดังตอบต่อไปนี้ครับ เนื่องจากว่าผมได้เปิดดูนะครับในพันธกิจภารกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม ภารกิจด้านหนึ่งที่เป็นภารกิจหลักนอกจากจะส่งเสริม อุตสาหกรรมแล้วเนี่ยยังมีแผนงานต่างๆที่ดูแล อย่างใกล้ชิดกับการ รักษาสิ่งแวดล้อมและดูแลเรื่องผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโรงงานอุตสาหกรรม มีแผนงานหลายแผนงานครับซึ่งได้เปิดดูทั้งในส่วนของสำนักปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม และที่สำคัญคือที่อยู่ในกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้มีการตั้งงบประมาณเอาไว้อยู่ในหลายแผนยุทธศาสตร์ด้วยกันผมยกตัวอย่างครับในส่วนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ตั้งเอาไว้ในแผนงานยุทธศาสตร์จัดการผลกระทบ จากการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ หรืออีกแผนงานหนึ่งครับที่น่าจะชัดเจนก็คือแผนงานยุทธศาสตร์จัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งในสำนักปลัดเองเนี่ยก็ได้มีแผนงานยุทธศาสตร์สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนอนุรักษ์ฟื้นฟูและป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ แต่ท่านประธานครับที่ผ่านมา ในหลายๆปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินพี่น้องประชาชนออกมาเรียกร้องออกมาร้องเรียนต่อภาครัฐมากมายครับว่าเขาได้รับผลกระทบจาก โรงงานอุตสาหกรรม ผมยกตัวอย่างไม่ต้องไม่ต้องไกลที่ไหนแล้วครับที่จังหวัดบ้านผมเนี่ยผมได้รับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่อยู่ รอบๆโรงงานอุตสาหกรรมเป็นประจำครับ ที่อ่างทองมีโรงงานอุตสาหกรรมไม่มากหรอกครับมีเพียงแค่ สองสาม โรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นแต่ว่าก็ได้รับร้องเรียนเป็นประจำทุกปีนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราหมายถึงภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง สิ่งที่ผม กำลังจะตัดในวันนี้ ผมไม่ได้หมายความว่าให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมไป ยกเลิกโรงงานหรือไปปิดโรงงานเขาเสียเพราะว่าเป็นส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผมเข้าใจดีครับว่าโรงงานอุตสาหกรรมกับพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันและจะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแต่อย่างไรก็ดีครับต้องไม่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนและต้องไม่สร้างผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนสิ่งใดก็ตามที่สร้างผลกระทบ ทางภาครัฐต้องลงไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดว่าจะ กำชับให้โรงงานอุตสาหกรรมได้ดำเนินการอย่างไรบ้างผมจึงต้องเรียนถามทางกรรมาธิการครับว่าในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ทางสำนักปลัดได้ตั้งมาเนี่ยซึ่งมีแผนงานยุทธศาสตร์อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกเนี่ย ได้สอบถามกับทาง กระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่าว่า ในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยได้ไปติดตามตรวจสอบผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้าง ซึ่ง สิ่งที่มันแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนก็คือว่า ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมยังไม่มีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดใช่หรือไม่จึงมีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นไม่เว้นในแต่ละปี นี่จึงเป็นเหตุผลครับว่าเพราะอะไรผมจึงจำเป็นต้องขออนุญาตแปรยติตัดลดงบประมาณของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้กระทรวงอุตสาหกรรมนั้นได้ดูแล พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมและไปกำชับโรงงานอุตสาหกรรมให้เข้มงวดมากกว่านี้เรื่องผลกระทบที่จะมีขึ้นกับพี่น้องประชาชนขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ คุณประเสริฐพงษ์